ดีครับวันนี้ อยู่กับผมเช่นเคยกับวันที่สิบสี่ก็หวัดแดกครับหลังจากไข้เสร็จ ก็ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ กดกริ่งด้วยนะครับ ตรงนี้ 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 ตรงนี้
สืบเนื่องจากวันที่สิบสามนะครับ ก็อาการก็ดีขึ้นแล้วแต่ว่าไอค่อนข้างจะหนัก ก็เลยหาแมสมาใส่ <coughs> ก็เข้าวันที่สิบสี่ครับ ครับนะครับกินน้ำแป๊บ อ่า นี่นะครับ ก็ ก็เราก็จะมา รอฟังบรรยาย ไม่จบ นะฮะ อ่านเท่าที่อ่านได้ไปก่อน แล้ววันหลังเราค่อยไปตามเก็บ แต่เราต้องเดินหน้าต่อไป <coughs> การตัดสินใจที่ดีที่สุดคือการตัดสินใจด้วยตนเอง ใช้เซนส์ในการนำทาง อย่างน้อย การที่ตัดสินใจด้วยตัวเองคุณจะไม่เสียใจภายหลัง เพราะคุณเลือกเอง ไม่รู้จะถูกหรือไม่ แต่โอกาส มันมีเวลาของมันอยู่เสมอ เมื่อหมดเวลา โอกาสนั้นมันก็จะยากที่จะกลับมาหาคุณ ในเมื่อมีโอกาส คุณควรที่จะคว้ามันไว้ ไม่ใช่จะปล่อยผ่านมัน คุณต้องกล้าที่จะทำมัน คุณลองนึกสภาพ <coughs> คุณลองนึกสภาพว่า คุณมีโอกาส ครั้งเดียว และคุณไม่รู้ผลว่าจะแพ้หรือชนะ แต่คุณกลับกลัว คุณไม่อยากทำ ผลลัพธ์มันก็จะไม่ออกมา แต่ถ้าหากคุณเลือก ทำ ในศักยภาพของคุณอย่างเต็มที่ โอกาสที่มันจะแพ้หรือชนะ ต่อให้มันแพ้ คุณก็ยังภูมิใจว่า คุณได้ทำ ลงมือทำ ครับ เข้าวันที่สิบสี่แล้ว กับ โปรเจกต์พัฒนาตัวเอง